อืมสูงเฉียดเมตรดอยอินทนนท์นะคะ เชียงใหม่ดอยอินทนนท์ เอาไปเรื่องค่ะ สวยเนาะ
Ist bei dir zu Hause auch so, ja? Du läufst vorweg und deine Frau hinterher.
เอาไปเรื่องโอ้ยยังนี่อันเนี้ยนะที่ที่พวกเขาอยากมาน้ำยายเนาะ สวยก็ดอยยายอีขึ้นมา มายายบัวเงินเอ้ยเจ้าเบิ่ง
เราซื้อไว้แล้ว
เจ้าไปเบิ่งแต่โคมผู้ข่อยมาเบิ่งผุนเสียดฟ้าอยู่เจ้าเบิ่งโคมร้อยเองแดงผู้ข่อยเบิ่งเสียดฟ้าเด้อยายบัวเงินเอ้ย โอ้ยเสียงข้างล่างเห็นงามข้างล่างยาย
อืม
ใช่เอาเจมี่กัน งามอยู่ด้วยนะ เจมี่แล้ว เอาหามัน